สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะไปดูเกม Pre-Season นะคะ ระหว่าง Shrewsbury กับ Leicester นะคะ ดูสิแต่งตัวยังกันจะไปแบบว่าแข่งจริงเลยนะคะ โอเค
ตอนนี้ก็ถึง Shrewsbury แล้วนะคะ
ไปดูด้วยกัน
ก่อนที่เราจะไปดูฟุตบอลเราก็มาแวะใน town ก่อนนะคะ ข้ามสะพาน
เจอกลุ่มแฟนเลสเตอร์ด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปดูเกมก็จะมาแวะเที่ยวใน town ก่อนนะคะ มาชมเพราะเป็นครั้งแรกที่มาเหมือนกันค่ะ ก็เลยตื่นเต้นนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้างๆริมแม่น้ำนะคะ เขามีเรือทัวร์ด้วยนะทุกคน ถ้าใครมาเที่ยวก็แวะมา ตรงนี้จะเป็นสถานีรถไฟนะคะ อันนี้เราก็มาแวะดื่มก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปดูฟุตบอล
ที่ร้านอาหารไทยนะคะอยู่ที่
เมื่อกี้ไปดื่มเสร็จแล้วก็มาหาอะไรรองท้องเพราะว่าเย็นแล้วค่ะก็พามาหากัน
ชิวเบอรี่นะ ชื่อร้านคาสเซิลไทยนะคะ อยู่ใน town
มากินข้าวเย็นในร้านอาหารไทยนะคะ กับข้าวร้านนี้อร่อยค่ะ เมื่อกี้เราไปจอดรถมานะคะ คือกินข้าวเสร็จแล้วก็หาที่จอดรถที่ไม่ไกลจากอ่า stadium นะที่ Shrewsbury นะคะ มีโดคราวนะ ตอนนี้กำลังจะเดินไปที่อ่า stadium นะคะ เห็นไหมข้างหน้าเรานะ มีแฟนเลสเตอร์ด้วยนะคะ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะคะ มากันเยอะเหมือนกันนะ ตอนนี้เดินมานะคะ จาก Sainsbury's นะ จอดรถไว้ที่นั่นนะคะเขาให้จอดฟรีนะคะ แล้วเราก็เดินมา ตอนนี้ก็เดินมาก็ใกล้จะถึงเนี่ยสนามนะคะ แต่ตอนนี้อยู่บนสะพานก็คือมองเห็น ก็จะมี อ่าเขาเรียกอะไร รางรถไฟเนาะที่รถไฟผ่านอยู่ข้างหลัง stadium นะคะโอเค เดี๋ยวเดินต่อ เดินต่อนะคะ Thank you. อยู่ขอบสนามเลยนะเนี่ย อันนั้นนู่นคือเลสเตอร์ซ้อมอยู่เห็นไหม ดูบรรยากาศรอบๆ อันนี้จะเป็นฝั่งของแฟนเลสเตอร์นะคะ ฝั่งนี้ทั้งหมดเลย จะอยู่โซนนี้ หนึ่งศูนย์แล้วนะคะหนึ่งศูนย์ครึ่งแรกยังไม่จบ
I'm going in school.
จบจบเกมแล้วนะคะ เราสองนะ แล้วก็ Shrewsbury หนึ่ง
From Leicester City. If you enjoyed tonight, and I'm sure you have, please come back on Saturday with Derby County in the third of our home pre-season friendlies. Derby County.
วัตวกลับบ้านแล้วค่ะทุกคนสำหรับเกมนี้ก็เราชนะไปนะ สองหนึ่ง นะคะ ส่วนประตูของ Shrewsbury ที่ได้เนี่ยก็คือได้มาจากประตูของเรานะคะ ก็คือยิงเข้าประตูตัวเองนะ ใครที่ดูคลิปนี้จนจบแล้วก็ ขอขอบคุณนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามนะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะไม่ได้พลาด คลิปต่อๆไปของดาวเผื่อไปดูเลสเตอร์ตรงไหนทำอะไรนะคะ อย่าลืมนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ